การยืนด้วยขาของตัวเอง เส้นทางสู่การเติบโตและความสำเร็จ ในชีวิตของเรา เรามักจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจและดำเนินการด้วยตนเอง การยืนด้วยขาของตัวเอง ไม่เพียงแค่หมายถึงการพึ่งพาตนเองเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการมีความรับผิดชอบต่อตนเอง และการสร้างชีวิตที่มีความหมาย การยืนด้วยขาของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับการเติบโตและการประสบความสำเร็จ บทความนี้จะสำรวจถึงความสำคัญของการยืนด้วยขาของตัวเอง วิธีการที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ และประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการดำเนินชีวิตแบบนี้ ความหมายของการยืนด้วยขาของตัวเอง การยืนด้วยขาของตัวเองคือการที่เรามีความสามารถในการตัดสินใจและดำเนินชีวิตด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นในทุกเรื่อง มันเกี่ยวข้องกับการมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง การรับผิดชอบต่อการกระทำและผลลัพธ์ของการกระทำนั้นๆ และการมีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่เราเลือก การยืนด้วยขาของตัวเองไม่ได้หมายถึงการแยกตัวจากสังคม แต่หมายถึงการมีความมั่นใจในการตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของตนเอง ในขณะเดียวกันก็สามารถร่วมมือและช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำคัญของการยืนด้วยขาของตัวเอง หนึ่ง การพัฒนาความมั่นใจในตนเอง เมื่อเราสามารถยืนด้วยขาของตัวเอง เราจะมีความมั่นใจมากขึ้นในความสามารถของตนเอง เราจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและสามารถเผชิญกับความท้าทายได้ สอง การเสริมสร้างความรับผิดชอบ การยืนด้วยขาของตัวเองหมายถึงการที่เราต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจและการกระทำของเราเอง ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการดำเนินชีวิตและการทำงาน สาม การเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรายืนด้วยขาของตัวเอง เราจะมีความยืดหยุ่น และพร้อมที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต สี่ การเสริมสร้างความสามารถในการแก้ปัญหา การที่เราต้องเผชิญกับปัญหาด้วยตนเอง จะช่วยเสริมสร้างทักษะการแก้ปัญหา และทำให้เราสามารถหาทางออกที่เหมาะสมได้ ห้า การเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ เมื่อเรายืนด้วยขาของตัวเอง เราจะสามารถมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับผู้อื่น เพราะเราไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นในการตัดสินใจ และสามารถแบ่งปันประสบการณ์และความรู้สึกได้อย่างแท้จริง วิธีการยืนด้วยขาของตัวเอง หนึ่ง การตั้งเป้าหมายและการวางแผน การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและการวางแผนเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น เป็นขั้นตอนแรกในการยืนด้วยขาของตัวเอง การตั้งเป้าหมายจะช่วยให้เรามีทิศทางที่ชัดเจน และรู้ว่าควรทำอะไรต่อไป สอง การพัฒนาทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และทำให้เรามีความสามารถในการเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆได้ สาม การบริหารจัดการเวลา การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ และสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น สี่ การยอมรับและเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต และการพัฒนา การยอมรับความล้มเหลวและเรียนรู้จากมัน จะช่วยให้เราสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจ ห้า การสร้างเครือข่ายสนับสนุน แม้ว่าการยืนด้วยขาของตัวเอง หมายถึงการพึ่งพาตนเอง แต่การมีเครือข่ายสนับสนุนที่ดี เช่นครอบครัวเพื่อนหรือที่ปรึกษา ก็เป็นสิ่งสำคัญในการช่วยให้เราสามารถเติบโตและพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก การมีวินัยและความรับผิดชอบ การมีวินัยในตนเอง และการรับผิดชอบต่อการกระทำของเราเอง เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ เจ็ด การฝึกฝนการตัดสินใจ การฝึกฝนการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการยืนด้วยขาของตัวเอง ประโยชน์ของการยืนด้วยขาของตัวเอง หนึ่ง การพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำ การยืนด้วยขาของตัวเองจะช่วยเสริมสร้างทักษะการเป็นผู้นำ เพราะเราต้องรับผิดชอบและตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญ สอง การเพิ่มความยืดหยุ่นในชีวิต เมื่อเราสามารถยืนด้วยขาของตัวเอง เราจะมีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ต่างๆ สาม การเสริมสร้างความพึงพอใจในชีวิต การที่เราสามารถดำเนินชีวิตตามที่เราต้องการและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ จะทำให้เรารู้สึกพึงพอใจในชีวิตมากขึ้น สี่ การเสริมสร้างความน่าเชื่อถือ เมื่อเราสามารถยืนด้วยขาของตัวเอง เราจะได้รับการยอมรับและความไว้วางใจจากผู้อื่นมากขึ้น ห้า การเสริมสร้างความสุขและความสมดุลในชีวิต การที่เราสามารถบริหารจัดการชีวิตได้ด้วยตนเอง จะช่วยให้เรามีความสุขและความสมดุลในชีวิตมากขึ้น การยืนด้วยขาของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตที่มีความหมายและประสบความสำเร็จ มันเป็นการเดินทางที่ต้องการความมุ่งมั่น ความพยายามและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การยืนด้วยขาของตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่าย แต่เป็นเรื่องที่ทำได้และจำเป็นสำหรับการเติบโตในชีวิต เมื่อเราสามารถยืนด้วยขาของตัวเองได้ เราจะสามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ และสามารถสร้างชีวิตที่มีความสุขและความสำเร็จได้ตามที่เราตั้งใจ การยืนด้วยขาของตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำทุกอย่างด้วยตนเอง แต่หมายถึงการมีความเชื่อมั่นและความรับผิดชอบในชีวิตของตนเอง เป็นการเดินทางที่คุ้มค่าและนำไปสู่การพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน